พี่น้องค่ะ Orthwanwaan สิเมือบ้านแล้วค่ะพี่น้อง บัดนี้ย่างทางที่จะออกกลับบ้านนะคะพี่น้องค่ะ เพิ่นฮ้องว่าต้นคริสต์มาสนะคะ ต้นคริสต์มาส Christbaum เพิ่นว่านะคะ ต้นคริสต์มาสก็คือต้น Christbaum แล้วออกดอกพี่น้องค่ะ ดอก Christbaum Oh my God <laughs> Oh my God Oh my God Oh my God พี่น้องค่ะ พี่น้อง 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 นะคะ บ่แม่นกระดาษเด้ บ่แม่นกระดาษเด้ นั่น นั่น พุ้นน่ะ ออกเต็มต้นหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะ ออกเต็มต้น เต็มต้นหนึ่งค่ะพี่น้อง ประมาณนี้เลยค่ะพี่น้องค่ะ ประมาณนี้ค่ะพี่น้อง สวยงามตามท้องเรื่องตามสไตล์ Orthwanwaan พี่น้องเอ้ย งดงามตามท้องเรื่องค่ะพี่น้องค่ะ Christbaum นะคะ Christbaum mit Blüten. Oha, wunderbar. Wow, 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 wow. Guck mal, der ganze Baum ist geblüht. So einer wunderschöner Baum, ich hat noch nie gesehen. So einer wunderschöner Blüten wie diese Baum. Hat noch nie gesehen, muss ehrlich sagen, hat noch nie gesehen. Normale. Normale ja, aber nicht diese Farbe. Noch nie. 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 Wunderbar. แม่นค่ะพี่น้อง แม่นเลยค่ะพี่น้องค่ะ แม่นแม่น เอา ข้อยรบกวนนกบ่ Was das? นกหรือกระต่ายแล่นไปนั่น ข้อยรบกวนลาวหรือ ลาวก็สิคิดว่า โอ้ย ผู้ใดมาเว้าจอแจจอแจอยู่นี่เนาะ แม่นค่ะพี่น้องค่ะ งดงาม สวยงามบ่ งามบ่เจ้าว่า ข้อยว่างามเด้ ข้อยสิพามาเบิ่งใกล้ๆ พี่น้อง นี่แหม โอ้ย รถงามกะด้อกะเดี้ยอีพ่ออีแม่ ต้น ดอกจริงเด้อพี่น้อง บ่แม่นดอกกระดาษนะ แข็งปึ๊กเลยพี่น้องเอ้ย ค่ะ พี่น้องค่ะ ขอบคุณมากมายค่ะ ที่อยู่เป็นหมู่กันเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณมากมายค่ะพี่น้องค่ะ Orthwanwaan ก็สิพาสู่เจ้าไปเที่ยวไปเบิงสิ่งแปลกใหม่ สำหรับ Orthwanwaan ก็ว่าแปลกเด้อพี่น้อง เพราะว่า Orthwanwaan บ่ทันเคยเห็นต้นคริสต์มาสที่ออกดอกเป็นสีชมพูค่ะพี่น้องค่ะ ต้องบอกว่าบ่เคยเห็นค่ะพี่น้อง ต้องบอกว่าบ่เคยเห็น มันแปลกสำหรับ Orthwanwaan ว่ามันแปลกค่ะพี่น้องค่ะ แปลก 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 แปลกค่ะ แปลกมาก แปลกถึงแปลกมาก ไม่เคยเห็นเลย ป๊าด Wieso haben wir sowas noch nie gesehen?
Weil wir noch nie hier waren.
Du meinst, ist normal? Nee.
Nee, das ist, glaube ich, eine Sorte, die es bei uns meist nicht gibt.
Ah.
Kein deutscher Baum.
Keine? Oh, von wo kommt denn ungefähr?
Ja,
Ah, da hat gesagt, ist nicht von Deutschland gekommen นะคะ เพิ่นบอกว่ามันบ่แม่นต้นคริสต์มาสต้นนี้ไม่ได้ต้นกำเนิดไม่ได้มาจากทางของเยอรมัน เราไม่ทราบว่ามาจากทางฝั่งไหนนะคะ เราไม่ทราบว่ามาจากฝั่งไหนนะคะ ไม่ทราบเลยว่ามาจากไหนนะคะ ว่าต้นกำเนิดมาจากไหนเราไม่ทราบนะคะ สุดยอดสวยงาม สุดยอดสวยหรูดูดีมากเลยค่ะพี่น้องค่ะ สุดยอด สุดยอดนะคะ โอ้ย อยู่ใต้นี่มีนกนำอีพ่ออีแม่ นกหลายครอบครัวบ่อยู่นำมื้อนี้ ขอบคุณมากมายค่ะพี่น้อง ขอบคุณค่ะ ที่เป็นกำลังใจให้ Orthwanwaan นะคะ Orthwanwaan ก็จะพาไปเที่ยวจั่งซี้ล่ะ เห็นเพิ่นบอกว่าต้นนี้มาจากทางตอนใต้ที่สุดของยุโรป เพิ่นว่านะคะ Südlich von Europa นะคะ มาจากทางตอนใต้ของยุโรป เพิ่นว่านะคะ บ่แม่นของเยอรมัน ป๊าด อีพ่ออีแม่ สมพ่อแม่ ข้อยบ่เคยเห็นจักเทื่อ ข้อยว่า เคยเห็นแต่เพิ่นเป็นดอกใหญ่ๆ แล้วก็สีน้ำตาลน้ำตาลนะคะพี่น้อง ดอกแบบนี้บ่เคยเห็นค่ะพี่น้องค่ะ ต้องบอกว่าเป็นอะไรที่ Amazing มาก เป็นอะไรที่ Amazing Amazing.
Ist das von ihm, ja?
Don't know.
ไม่ทราบค่ะพี่น้องเป็นอะไรที่ Amazing มากเลยค่ะ Amazing มากๆนะคะ ขอบคุณมากมายก่ายกองค่ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ ที่อยู่เป็นเพื่อนกันที่อยู่เป็นเพื่อน Orthwanwaan ค่ะ พี่น้อง ต้นคริสเปาคริสเปาคริสเปาที่ออกดอกทั้งต้นเป็นสีชมพูหมดเลยค่ะ พี่น้องค่ะ คริสเปาแปลกและแตกต่าง แต่ก็เป็นเรื่องจริงค่ะ พี่น้อง แปลกและแตกต่าง แต่เป็นเรื่องจริงค่ะ โอ้ว้าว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  amazing oh my god amazing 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 โอ้ว้าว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 เธอจะมีกลิ่นหอมไหมเนาะเธอจะมีกลิ่นหอมไหมเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เราก็จะจากกันแล้วนะคะ เราก็จะจากกันอีกแล้วนะคะ ในคลิปนี้เราก็จะจากกันอีกแล้วนะคะ ในคลิปนี้เราจะจากกันไปอีก เราจะไปเจอกันที่คลิปหน้านะคะ พี่น้องค่ะ เราที่ไปต่อกันคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะมื้อนี้เราก็จะมาจบกันที่คลิปต้นคริสต์มาสต้นคริสต์มาสที่ออกดอกเป็นสีชมพูค่ะพี่น้องค่ะ เราไม่เคยเห็นนะคะ ก็เราก็คิดว่ามัน Amazing แหละนะคะ ก็ super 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 amazing นะใช่แล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ ใช่ใช่ใช่เราไปดูกันต่อเลยว่า Orthwanwaan จะพาไปดูอะไรต่อไปที่ไหนเมื่อไหร่นะคะ ตอนนี้ก็จะกลับบ้านแล้ว ขอบคุณมากมาย ขอบคุณพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจ อย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยค่ะเด้อพี่น้องแมว ดูแลสุขภาพกินน้ำหลายๆเด้อค่ะเด้อขอบคุณค่ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณมากมายใกล้กล่องค่ะพี่น้อง ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ